ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันกับแม่น้องฟิล์มและพ่อน้องฟิล์มครับพี่น้องเผอิญเพิ่นมาพ้อกันกับ แอดเองอยู่วัดพอดีพี่น้อง วัด พระอาจารย์สายป่า มื้อนี้เพิ่นฝันดีบ่หรือฝันเกี่ยวจังไดคือได้ย่างคือได้มามาฮอดพี่อะพี่น้องเฮามาฟัง คำบอกคำจาจากแม่น้องฟิล์มและพ่อน้องฟิล์มเพิ่นสิเว้าสิจาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ งวดเมื่อกี้กับเข้าของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเข้าอยู่เด้พี่น้อง พ่อน้องฟิล์มนั่นแล้วฝันเรื่องกุ้ง เขาเอาบักกุ้งมาขายให้ในราคายี่สิบห้าบาท เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้พี่น้องทำพี่น้องตีที่ดี ผู้ใดอาจจะมีโชคห้าลางคนอาจจะมีโชคด้วยกันครับห้าลางคนอาจจะตีถือ เอากุ้งมาขายให้พี่น้องกุ้งมาขายให้ ราคา ในราคายี่สิบห้าบาท เขาของเพิ่นอยู่เด้พ่อน้องฟิล์มบ่ได้งวดนี้มาฟังแนวทางจากแม่น้องฟิล์มเบิ่งต่องวดเบิ่งว่าสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่แล้วทีมงานครับเชิญครับเรามาฟังคำบอกคำจาจากพ่อน้องฟิล์มและแม่น้องฟิล์มมึงนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้คือได้มาลำนอกสถานที่
อันหนูฝันตัวจ้ะ
ฝันบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นบังเอิญคือกัน
โอ้ครับ
บังเอิญเนาะค่ะมื้อนี้
จ้าแม่นจ้ะ
ฝันว่าจั่งใดค่ะคุณแม่
ขอบคุณครับมาดีใจ
ฝันอันอิหยังก็ที่มาถามตัวมื้อเช้าอันองค์
พระมหาจักรพรรดิชื่อเพิ่น
แม่นจ้ะเพราะว่าเคยมารอบนึงแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
มาตอนที่ว่าอัน
มารอพระ
บวงสรวงเนาะ
มารอน่ะจ้ะ
ค่ะมื้อมื้อรอค่ะ
มารอพระครับ
อืม
แม่นแม่นจ้ะมานั่นล่ะจ้ะ
อืม
ครั้งแรกน่ะ
ครั้งแรก
บัดนี้ก็บ่ได้มาอีกบัด
ก็เลยมาฝันเห็นบ่บัดนี้
มื้อคืนหนูมาฝันจ้ะ
โอ
อ้
มาฝันเห็นืเอ้าหนูก็เลยถามว่าอันพ่อหนุ่มขี้มาเมื่อคืนฝันเห็น
ม
องค์พระจักรพรรดินี่บ่
แม่น
อืม
อ่า
ค่ะเพิ่นเอิ้นพระมหาจักรพรรดิ
ว่าเอิ้นเอิ้นว่าจังใดหนูบอกพ่อหนุ่มขี้ว่าหนูฝันเห็น
อืม
โอ
ฝันฝันถึง้น่ะจ้ะ
อ่า
พ่อหนุ่มขี้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าเพิ่นชื่อชื่อนั่นชื่อนี่
ก็ก็ โอ้ก็เลยเป็นที่มาของพาน้องพิมพ์มาล่ำที่นี่
แม่นแม่นจ้ะ
อ๋อครับอันนี้นะครับเด้อ
อ
เอฟ ซีครับต้องเข้าใจเนาะครับเนาะ
ืม
คือว่าน้องพิมพ์เพิ่นก็อยากมาล่ำบวงสรวงเป็น เป็น
แต่ว่าอันมื้อนี้ทีมงานบ่ฮู้เด้ว่าน้องพิมพ์สิรำ
บ่ฮู้บ่ฮู้ครับบ่ฮู้ครับคิดว่าสิ
เพราะว่าอันเห็นแม่ว่าอันเพิ่นเตรียมชุดมาพร้อมเนาะ
แม่นแม่น
เออ
แม่นครับแม่นครับ
จ้ะเพิ่นเพิ่นเตรียมมาว่าอันเพราะว่าเพิ่นรอบนึงที่ว่า
อืม
ค่ะ
เคยมาล้อมปู่เพิ่นบ่จ้ะก็ก็บ่ได้เตรียมน้องก็อยากรำของน้องเอง
ค่ะ เออ
โอ้ครับ
เออชุดนั้นเพิ่นบ่ได้แต่งชุด
แม่นแม่นจ้ะที่เพิ่นใส่เสื้อแขนยาวน่ะจ้ะรอบนั้นน่ะจ้ะ
โอ้เพิ่นจำได้เนาะมันโดนแล้วเด้อ
บัดนี้เลยว่าอัน ฝันเกี่ยวบัดนี้เลยว่าอันแม่สิพาไปวัดปู่เพิ่นก็เลยฟ้าวแต่งชุดของเพิ่นเลยของน้อง
ครับ
โอ้เพิ่นแต่งเอง
ยัดใส่มันแม่นจ้ะ
แม่นครับ
บ่แม่นเลขสิแตกอยู่นี่บ่
อุปกรณ์ของเพิ่นเพิ่นเตรียมเองเลย
เออจังหวะเนี่ย
อย่าลืมองค์พระมหาจักรพรรดิองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ที่หลอดวัด
เออ
แม่นครับ
นี้นะฮะ
แม่น้องพิมฝันเกี่ยวองค์นี้เนาะ
ครับ
แม่นจ้ะ
องค์ที่อยู่วัดพระพระ
แม่นครับ
ครับ
ลึกลับโอ้ยพระอันธุดงค์
อืมพระ
พระ
เนาะ
ธุดงค์เพิ่นครับ
ธุดงค์พระตี
ค่ะ
องค์ที่สี่สิบเจ็ดแม่นบ่
องค์ที่สี่สิบเจ็ด
องค์ที่สี่สิบเจ็ดครับผม
หนูจำชื่อบ่ได้หนูก็เลยตื่นขึ้นมาเลยถามพ่อน้องพิมพ่อน้องพิมเลยว่าเป็นพระองค์มหาจักรพรรดิจ้ะ
อืมจั่งใดจั่งฝันเกี่ยวเนาะค่ะ
ฝันเกี่ยวฝันฝันเกี่ยวองค์พระนี่ติ
จ้ะ
ครับ
อืม
อืม องค์องค์พระมหาจักรพรรดิ
มื้อนี้ก็เลย มื้อนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องพิมพ์มาลำอยู่นี่
ค่ะ
จ้าแม่นแม่นค่ะ
แม่นครับก็บังเอิญอีหลีเดะครับ
บ่แม่นว่าเอาเด็กน้อยมาลำตากแดด
บังเอิญ บ่
แม่นครับบ่บ่ได้ว่าเอามาลำตากแดดครับ
เออ
เพิ่นเพิ่นเอ่อ
คือน้องน้องเพิ่นอยากลำเอง
มาเฮ็ดคลิปอยู่วัด
ผู้ผู้ลางคนเขาเข้าใจว่าโอ้ย
มันมันมันเป็นจั่งซี้คือว่าทีมงานมาเฮ็ดคลิปพระธุดงค์พระเลขเลาเข้า
จ้ะ
เออ
บาดพ่อน้องพิมเลยโทรหาพอดี วัดกับพ่อน้องพิมอยู่บ่ไกลกันห่างกันแค่
เออๆ
แม่น
หมู่บ้านเดียว ก็เลยว่า อั่นตอนนี้ติดงานอยู่วัดพระธุดงค์ก็เลยว่า อั่นเออมากินข้าวกันอยู่นี่บ่ก็เลยเอิ้นกันมา
ครับ
ครับครับ
สินะ ว่าสิเอาความฝันซื่อๆแล้วบ่รู้ว่าน้องครีมมันเตรียมชุด
ผู้ลางคนบ่เข้าใจจั่งซี้นะ
โชคดีว่า
แม่น
อธิบาย
พ่อไหวเอาลำโพง
ครับ
ให้กันเข้าใจซะก่อนน่ะนะครับ
มาบ่
แม่นครับเพราะว่าลำ
ครับก็ต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับ
ทีนี้เข้าใจแล้วบางทีเอฟ
อ่าลำโพงนี่ติดรถประจำเด้อครับของพ่อไหวครับ
ซีท่านไม่รู้ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ปกติเราก็บ่รำสวยปานนี้ดอก
แม่น
จ้ะแม่น
ครับ
แม่นครับ
เราสิรำสองสามโมงแดดอ่อนๆสินะ
แม่นจ้ะ
ครับ
บอกน้องเขาห่มน้องเพิ่นก็บ่เข้าดอกจ้ะ
เผอิญว่าเพิ่น เพิ่นฝันเกี่ยว
เพิ่นว่า
อืม
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกหนูว่าคันฝันเกี่ยวได้มาเจอกันบังเอิญปานนี้สิเลขธูปบ่ฮึหรือสิเลขความฝัน
บ่จ้ะมื้อคืนหนูก็ฝันเกี่ยวกับช้างพร้อมเดะจ้ะ
โอ
บ่มี
้
แม่นแม่นจ้ะ
เลข
เออ ๆ ๆฝันเกี่ยวกับ
เขามีความฝัน
อืมเว้า
ฝันฝัน
ช้างพร้อม
เว้าให้ฟังหน่อยค่ะ
อันที่ว่าก่อนที่จะนี่ล่ะหนูก็เลยตื่นมาถามพ่อน้อง
เออ
อืม
ครีมนี่ล่ะ
อ๋อฝันเห็น
ฝันว่าจั่งใดค่ะสร้าง
หนูฝันว่าอั่นเห็นช้างช้างกำลังสิออกลูกเดขาออกมาขาหนึ่งช้างแม่ช้างแม่ม่านบ่เอิ้น
เออ ถ้าแม่แม่ม่าน
ค่ะสร้างแม่ม่านออกลูก
จ้ะ
สร้างแม่ปุ้ง
เอาไว้ปรุง
ขาเลออกมา
แม่น
<laughs> ขาเด้มาขาหนึ่งว่าโอ้ช้างสิคลอดลูกว่าซั่นหนู
ขาหนึ่ง
โอ
<laughs> แต่ว่าขาน่ะออกมาข้างเดียว
้ อืม
ฮ้าย
อืม
สร้างก็เก้า
เป็นปัญหาอีกแล้ว
เป็นปัญหาอีกแล้ว
เด็กน้อยนี่เต็มอยู่บัดนี้ลูกหลานก็เลยว่าสิตักน้ำใส่ให้แม่โอกินว่าซั่นบัดนี้ก็เลยว่าโอ้น้ำหยังหนูเลยไปส่องเบิ่งอยู่ในอ่างน้ำอิหยังคือจั่งมีแต่ขี้ฝุ่นแท้หนูเลย
อืม
อืม
ในความฝันน่ะ
อืมนั่นล่ะอันแม่น้องพิมเพิ่นก็
ฝันเห็นช้าง
ค่ะ
ฝันเห็นช้าง
เตรียมไว้ในใจอยู่ดอก แม่น้องพิมสิตีเป็นตัวใดค่ะฝันเห็นช้าง
ก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าแปดบ่
หนึ่งเก้าแปด อ้าว
ค่ะ
หนึ่งเก้าแปด
อ้าวครับ เอฟ ซี
ช้างนี่เป็นเก้าเนาะ
สร้างเป็นเก้า
ค่ะลูกมัน
ลูกช้างนี่ก็สิเป็น
หนึ่ง
เก้าแปดบ่หนึ่งบ่ฮึ
บ่ มันเดขาข้าง
อ๋อ
ออกมาขาหนึ่งก็เป็น
เดียว
ก็ตีบ่เป็นก็สิเป็นเก้า
หนึ่งตัวเนาะ
นั่น <laughs> ล่ะขาตีหนู
สร้างเก้า
เออ
เป็นขาละ
ออกบ่หมดเนาะ
เลขมาขาข้างหนึ่ง
เอาเอฟซีทางบ้านตีซอยกัน
ลูกก็สิเป็นแปด แม่นครับแปลช่วยกัน
คันว่าเป็นปัญหานี่แอดมินน่ะปึกหลาย
อันนี้เป็นความฝันของแม่นะครับผม
เอ๊ะ แปดเนี่ยเอามาจากไสบัดนี้
ลูก
ลูกเด้ลูกช้าง
ลูกช้าง
ช้างตีเก้าอยู่แล้ว
สร้างน้อยแหม
ช้างน้อย
ช้างน้อยก็เป็น
น้อย
ช้างน้อยก็หนึ่งเดี๋ยวเป็นแปดติ
แปด
อันนั้นได้จับหนึ่งเด้ <laughs>
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดติโอ้
จ้ะ
เอาสันหนึ่งเก้าแปดนะครับ
แล้วแต่ เอฟ ซี สิตีเอาเด้
แล้วแต่
ก็ก็แล้ว
อ
สิตีเอาเด้อครับเด้อ
ขึ้นอยู่กับเอฟ ซี นะครับสิตีเอาตัวใดก็
อืม
ครับลองพิจารณาเบิ่ง
<coughs> ให้ขึ้นอยู่กับ เอฟซี ครับ
ครับ
อ่าพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือฝันจั่งซี้ก็
อืม
แต่ว่า
อธิบายจั่งซี้เนาะ
<coughs> แม่น้องพิมพ์นี่ฝันแม่นมาตลอดเลยครับ
แม่นครับ
อืม ทุกงวดเลยครับผู้ใด
อัน
อืม
ติดตามคลิปของของแม่ครับของแม่ครับบ่แม่นของอันพ่อ
นี้ของแม่นะครับย้ำนะ
ของแม่
น้องพิมพ์นะครับบ่แม่นของน้องพิมพ์อันนี้เป็นของแม่
ธูปนี่ผู้ใดจุดค่ะธูปนี่
พ่อครับ
โอ้ยพ่อจุดธูปค่ะแยกไว้ในเด้อพ่อ
โอ้ พอจุดธูปอ่า
เอาเอฟ
จุดธูป
ซีตีมาหนึ่งเก้าศูนย์
จุดธูปต่องวด
เลข
งวด
นะฮะ
ธูป
ที่แล้วค่ะพ่อน้องพิมพ์เขาเลขธูปเนาะ
เก้าศูนย์
ครับ
สองเก้าอีหยังก็
หนึ่งเก้าศูนย์เหรอ
หนึ่งเก้าศูนย์
สองเก้าสามครับ
โอ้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 เห็นป่ะหนึ่ง
เออสองเก้า
โอ
เก้าศูนย์
สามงวดที่แล้วเลข
้สองเก้าสามงวดที่แล้ว
ก็เลยแปล
ธูป
พ่อน้องพิมพ์เข้าครับงวด
มา
เขาเลขธูปงวดที่แล้ว
นี้พ่อน้อง
แล้วก็มาฝันมื้อสุดท้ายก่อนจะหวยออกวันที่สิบเจ็ดที่ว่าฝันว่าผู้เฒ่ามาขายกุ้ง
โอ้
โอ้ครับครับแม่นแม่นครับมื้อนั้นก็เล่าความฝันให้ฟังอยู่เนาะ
อืมมื้อสุดท้ายเลย
ตอนนั้นไม่ได้มาทางช่องไม่ได้มา
ครับผม ครับแต่ทางช่องบ่ได้มาทางช่อง
ครับ
ครับ
ไปเดินทางไกลนะครับ
ครับไปอุบล
เออ
พ่อสวัยมาบ่
พ่อสวัยมาเดี๋ยวเล่าความฝันให้พ่อฟังอยู่
โอ้พ่อสวัยได้
เออๆครับครับ
อืมเดี๋ยวฟังอยู่
ฟังอยู่ว่าซั่น
อ่า ทางพ่อน้องพิมเองก็เลยแปลเป็นเก้าสองห้านะครับก็สิมีผู้มีโชคมีลาภอยู่ดอกติคิดว่าเนาะ
อืม ครับครับ อืม
ผมก็แปลบ่ค่อยเก่ง
อืม
แต่คันตัดเล่นน่าสิได้อยู่ดอกบนล่างพู้นล่ะติเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นครับแม่น
ครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาหนึ่งเก้าศูนย์ของแม่น้องพิมพ์ฝัน
ครับ โอ้ของแม่น้องพิมพ์ฝัน
กันไว้เนาะ
ที่แรกจากกันเพราะ
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้า
ว่าที่แรกหนูก็คิดว่าเป็นจั่งซั้นล่ะ
อันนี้คุณอ่านุ
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์
ชนาธสุนทรนะครับนะ
หนึ่งเก้าศูนย์
ฝันดีจ้าเก้าหนึ่งว่าสั่นว่า
นั่น
อืม
เออโอ้ครับ
ตีคือกันเลย
โอ้ขนลุกยาวเลย
อัน
เออขนลุกเลยขนลุก
เก้าหนึ่งนะครับว่าหรือว่าหนึ่ง
ทั้งฝันเห็นองค์ปู่พร้อมเนาะ
กลับหกให้แน่เนี่ยมันหก
หนึ่งสามเก้าว่าสั่นว่าโอ้ครับ
กลับอะเพิ่นกลับเอา
งวดงวดเมื่อกี้ก็
เคยออก
เข้าเด้พี่น้อง เอากุ้งมาขายเนาะยี่สิบห้าบาทเนาะ
เออ เออ
กุ้งกับเก้าเนาะเก้ากับสองห้า
อืม
เออ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออว่ากุ้งเองก็เศร้าห้าบาทน่ะนะ
ยี่สิบห้าบาท
กุ้งผู้เฒ่าสองคนครับ
เออเออเออ
อืม
อั่นมาขายกุ้งให้ ราคากุ้งที่ขายนี่เป็นกุ้งซาวห้า
เออเออเออ
แต่ว่าผู้เฒ่ามาสองคน
เออนี่ครับ
นี่ล่ะปัญหาคือ
อืม
เอฟ ซี จำได้บ่ครับเอฟ
เก้าสองห้าเนี่ย
ซี จำได้บ่ครับบาทนี้
โอ้ยเฮาก็ตีบ่เป็นเนาะ
อืมโอ้เลขช้างหนึ่งสามห้าสามเก้าสามค่ะ
แม่นครับ
เก้า
ฝันแม่นอยู่
ว่าซั่นว่า
สองห้าเออ
พี่น้องเฮามาเฮามาเอางวดนี้ต่อ
นั่นนะครับเด้อ
เอฟซีก็สิตี
เอางวดนี้แหละ
เอฟซี
ถือกอยู่มั้งทางบ้านก็ได้
ครับ ก็มีโชคมีลาภนำหลายดอกครับคิดว่าเนาะคันผู้ตัดเล่น
อืม
แต่ว่าพอหลวงพี่ไปเน้นตัวเลขหางแนวทางสามตัวแปดหนึ่งห้า
อืม
มันไปบิดแต้มเดี๋ยวมันออกหนึ่งห้าเก้า
เออบัดบัดบัดเจ็บหลายคือคือไปเหยียบตะปูครับ เอฟ ซี
แม่นครับเหยียบตะปู
เหยียบตะปู เจ็บหลายเลือดสาดเลยครับ
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อบิดแต้มหนึ่งพี่น้อง
งวดนี้ งวดนี้แต้มเดียวพี่น้อง
บางท่าน
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
สู้ไหมครับ
สู้ใหม่สู้ใหม่ครับผม
อื ม
งวดนี้ก็มาหนึ่งเก้าแปด
เอา
กับหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ
ครับผม
กับหนึ่งเก้าศูนย์
เอฟ ซีตีให้อืม
กับศูนย์เก้าหนึ่ง
อืมครับเด้ออันนี้ เอฟ ซี ตีให้นะครับเนาะ
จุดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืมเฮาก็เอาตาม เอฟ ซี ตีนะครับเด้ออ่าเพิ่นก็ว่าตีมาหลายนะครับหนึ่งสามก็ตีห้าสามก็ตีนะครับเนาะมันเ
ความฝันของแม่นะครับ
บางท่านก็ตีให้เก้าเจ็ดก็
ป็น
เก้าเจ็ด
ครับ
มี
เก้าหนึ่งจะแอด
เก้าสามนะครับเนาะ
เอา
เอาเอาช่วยกันแปลเร็ว
หนึ่งหนึ่งสามเก้าครับ
มาช่วยกันแปลครับช่วยกันแปล
ครับ
ช่วยกันแปลครับ
ครับหมู่ผมแปลบ่เป็น
เก้าเจ็ดก็คือแล้วเนาะ
เก้าเจ็ดก็คือแต่แต่ว่าเฮาเอาตามซ้ำนี่แหละเขียนลงหลายเพิ่น
เก้าเจ็ด
อืม
สิว่าหลายตัวโพดเนาะให้เพิ่นตีเอาครับ
เพิ่นตีเอาค่ะเอาย้ำความฝันอีกแน่ค่ะ
แม่นครับแม่น
ให้เพิ่นตีเอาอันนี้
อืม
หนูฝันเห็นช้างจ้ะ
ค่ะ
อืม
ช้างอันบัดนี้หนูเหลียวไปไปเห็นช้างช้างอันกำลังสิคลอดลูกขาเพิ่นเดออกมาข้างหนึ่ง
สองเก้าห้า
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนเพิ่นบ่ซื้อ
เดี๋ยวก่อน อืม
อ่า
นั่นล่ะจ้ะที่หนูฝันแล้วก็เห็น
เดขาออกมากำลังคลอดขาออกขาหนึ่งนะครับเนาะอืมแต่ว่าโตเพิ่นออก
จ้าจ้าแม่นจ้ะ เพิ่นอวยไปอวยมาอยู่แล้วเหลียวเบิ่งว่าอิหยังเอ้าช้างกำลังสิคลอดลูกไปเหลียวเห็นขาเห็นขาช้างพอขาอันนั้นเพิ่นละเดมาส่ำนี้ล่ะ
โอ้ฝันดีขนาดเลย
อืม
อืม
เดออกมา
อืม
ฝันเห็นช้างคือฝันดีเนาะ
อืมแม่นอยู่ฝันเห็นช้างนี่ผู้ใดก็ฝันก็ได้ดีเบิดครับผู้ใดฝันเห็นช้างนี่โชคใหญ่เพิ่นว่าโชคใหญ่มาแล้ว ออกซ้ำอะครับ ออกขาหนึ่งซ้ำอะ
ช้างออกลูกเออ
เออ
ออกออกแล้ว
อืม ออกแล้ว
ออกแล้วอืม
อืม ออกแล้ว
ได้กำไรแล้วนะช้างออกลูกนะอืม
แม่นแม่นเออ
แม่นแม่นครับ
ได้โชคแล้วคันช้างออกลูกเป็นนิมิตที่ดี
ได้โชคแล้วบัด อย่าหลงนะครับบัดนี้พยายามเดี๋ยวสิตามติดตามให้เนาะครับเนาะของแม่น้องพิมพ์อันนี้เป็นของแม่น้องพิมพ์นะครับเด้อของแม่น้องพิมพ์อืมเคยเมื่อกับฝันว่าอิหยังสระใหญ่ๆเป็นจกมามีแต่ปูนว่าซั่นว่า
อืม อืม ค่ะ
อันลงไปในเอ่อ
ลงไปในสระ
ลงไปในสระน้ำบัดนี้ฝันว่าได้ลงไปอั่นหาปู่เพิ่นว่าปู่แม่น้องพิมพ์ต้องให้เพิ่นเว้า
เออ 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 เออเออต้องเพิ่นเว้าตอนตอนฝันที่เลข
อืมเพิ่นฝัน
คันแม่นผู้จับความฝันแม่น้องพิมพ์เป็นครับถูกสามตัว
ออกกัน
อืม
เพราะว่าซื้อขึ้นซื้อลงเพราะว่าลงไปแล้วให้ขึ้นมา
ครับ เออ เออเออแม่น
อืม
ขึ้นมานอนอยู่หน้า
อีหลี
ขึ้นมาจาก
ศาล
เออ
เออนอนหน้าศาลใช่ได้
แม่นครับอันเบิ่งในคลิป
เออๆ
งวด
ได้ครับเบิ่ง
ๆครับ
งวด
ในคลิปได้
แต่เราแปลกันไม่เป็น
นี้จะ
แม่น
เฉยๆ
แม่
แม่บ่เป็น
แปลบ่เป็น
ครับนี่คือ
ครับฝันแม่นอยู่เดะ
งวดนี้
ปัญหา
งวดนี้จะสร้างออกลูกพี่น้อง
อืม
ออกลูกดีขามาตาขาหนึ่งตีบ่ไก่พี่น้อง
เออ
ตีบ่ได้ตีไก่เลย
เออ ตีจ้อๆเลย
เก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่งขอหลอ
เห็นแตะเล็บเพิ่นละออกมาขาวๆโลกๆอยู่
อืม
เก้ากับหนึ่ง
แปดไม่
อืม
ค่ะเอาถือไว้ให้แม่ค่ะแม่น้องพิม
เอา เอา เอาให้แม่น้องพิมพ์ถือเนาะครับเนาะ
น้องพิม
โชว์ตัวเลขให้เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ
เอาเสียงลงเอาเสียงลง
มองเห็นไหมครับ
เอฟ ซี ตีเอาเนาะค่ะ
เอาเสียงลง
ตีเอาน้ำด้วยครับเด้อ
ตีซอยกัน แต่ว่าฝันดี
เราฝันแม่นอยู่เด้อครับ
เบาเสียงลูกเบาเสียงหน่อยลูก
เบาเสียงมาอีกเบาเสียงมาอีกกันนิดนึง เบาเสียงลงกันดอกแป๊บนึงแป๊บเดียว
เสียงมันเข้ากล้องแล้ว
แป๊บเดียวค่ะค่ะ
ล่ำเมื่อยละเรียนเกมเนาะ
อืม
นี่แหละครับตองวัดครับตองวัด
น้องพิมเล่นเกม
เอา
ต่องวดนะครับผม
เอา
แต่ว่าเลขธูปเป็นเลขพ่อน้องพิมเด้อค่ะจุดห้าสามสาม
แป๊บนึงเด็กแป๊บนึงเบาเสียงมาอีก
อืม ครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็เห็นแล้วเนาะครับว่าตัวเลขที่ได้มามื้อนี้เลขธูปเป็นห้าสามสามแล้วก็เลของค์พระที่องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับเด้อ
อืม ส่วนนั้น
อ่าส่วนเลขฝันเนาะครับเนาะก็หนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งเก้าศูนย์ครับเอฟ
เก้าแปดอันนี้แม่แม่น้องพิมฝันเด้อค่ะ
ซี ครับ แม่น้องพิมพ์ฝันครับนะครับ เอฟ ซี ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณหลาย
ครับครับ
ๆ ครับสวัสดีครับ
อันนี้อัน แอดมิน
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นตัวเลขจากแม่น้องฟิล์มเพิ่นนะครับมันฝันแม่นอยู่เด้พี่น้องฝันแม่นอยู่เด้คนผู้นี้แต่ว่าขึ้นอยู่นำการตีคือว่าล่ะพี่น้องผู้ใดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใดตีแม่นๆก็ลองตีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันว่าสร้างออกลูกออกมาขาหนึ่งพี่น้องฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี่ครับพี่น้องครับชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับสวัสดีครับลำลำเรื่อยๆจะจบมันมาครับพี่น้อง